หลักเกณฑ์การเลือกสถานที่และบุคคลที่ควรเสพและไม่ควรเสพ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวนปัตคือป่าทึบแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ยังไม่บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คีลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต ก็หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึงหลีกไปเสียจากวนปัตนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวนปัตแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต หามาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เราเป็นผู้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็หามิได้ ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงหลีกไปจากวนปัตนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวนปัตแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เรามิได้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวร เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ในวนปัตนั้นอย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวนปัตแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น ก็หาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว พึงอยู่ในวนปัตนั้นจนตลอดชีวิต อย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น ก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้น ก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุ ก็ยังไม่บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คีลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต ก็หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึงหลีกไปเสียจากหมู่บ้านนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต หามาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เราเป็นผู้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็หามิได้ ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงหลีกไปจากหมู่บ้านนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เรามิได้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวร เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ในหมู่บ้านนั้นอย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น ก็หาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว พึงอยู่ในหมู่บ้านนั้นจนตลอดชีวิต อย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น ก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้น ก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุ ก็ยังไม่บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต ก็หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึงหลีกไปเสียจากนิคมนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต หามาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เราเป็นผู้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็หามิได้ ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงหลีกไปจากนิคมนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เรามิได้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวร เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ในนิคมนั้นอย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น ก็หาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว พึงอยู่ในนิคมนั้นจนตลอดชีวิต อย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ยังไม่บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คีลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต ก็หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึงหลีกไปเสียจากนครนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต หามาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เราเป็นผู้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็หามิได้ ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงหลีกไปจากนครนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เรามิได้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวร เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ในนครนั้นอย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น ก็หาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว พึงอยู่ในนครนั้นจนตลอดชีวิต อย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น ก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้น ก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุ ก็ยังไม่บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต ก็หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึงหลีกไปเสียจากชนบทนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น ก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้น ก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุ ก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต หามาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เราเป็นผู้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็หามิได้ ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงหลีกไปจากชนบทนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เรามิได้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวร เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ในชนบทนั้นอย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น ก็หาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว พึงอยู่ในชนบทนั้นจนตลอดชีวิต อย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น ก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้น ก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุ ก็ยังไม่บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต ก็หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึงหลีกไปเสียจากบุคคลนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น ก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต หามาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เราเป็นผู้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็หามิได้ ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงหลีกไปจากบุคคลนั้นอย่าอยู่เลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ แต่ว่าจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น หามาได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว คิดว่า เรามิได้ออกจากเรือน บวชเพราะเหตุแห่งจีวร เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ในบุคคลนั้นอย่าหลีกไปเสียเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้น และอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ ทั้งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้น ก็หาได้โดยไม่ยาก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว พึงอยู่ในบุคคลนั้นจนตลอดชีวิต อย่าหลีกไปเสียเลย